สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพ่อผมแก้วกล้า ก่อนที่เราจะไปชม 5 สูตรปล้น ผมอยากจะขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการแวะเข้ามารับชมคลิป การกดไลค์ การกดแชร์คลิปของช่องแก้วกล้า และที่สำคัญเลย ขอขอบคุณที่ใช้โค้ดแก้วกล้า ก่อนเติมเพชร เติมแพ็กเกจหรือบัตรทองคำมันมีความหมายต่อผมมากๆเลย ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนกันตลอดมาสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาทำการปล้นบ้าน 11 ด้วย 5 สูตรปล้นที่ไม่ใช้ฐานแคนเลย ก็จะมีตั้งแต่สายบกและสายอากาศ สามารถที่จะเลือกรับชมกันได้เลย สำหรับสูตรที่ 1 เป็นการใช้สายบกนะครับ เป็นการใช้ Queen Walk Miner ล้วน สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เล่นง่ายนะครับ แต่ผมเองต้องย้ำไว้ก่อนว่า ถ้าเราจะปล้นโดยที่ไม่มีฐานแคนไม่มีเครื่องจักร โอกาสที่จะได้3ดาว มันก็น้อยลงเนาะ ถ้าเรามีฐานแคนมีเครื่องจักรก็จะช่วยให้ได้3ดาวได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นนะครับถ้าขอฐานแคนได้ อย่างน้อยก็ให้ขอไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ขอไปจะดีที่สุดเลย แต่ถ้าเราไม่มีฐานแคนครับ ไม่มีปัญหาเล่นได้เหมือนกัน สูตรที่ใช้นะครับเป็นการใช้ Queen Walk Miner นะครับจะเอานางฟ้าไป 5 ตัว แล้วก็ Miner อีก 27 ตัว ทหารตัวอื่นก็ดับภาพเลยน้ำยาที่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นน้ำยาเพิ่มเลือด3 ขวดน้ำยาบ้า1 ขวด แล้วก็น้ำยาแช่แข็ง2 ขวดครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี สำหรับฐานแคนที่จะขอนะครับถ้าจะขอก็ขอเป็นหมูป่าจำนวน 7 ตัวนะครับแล้วก็โรงฐานถล่มเมืองจะเป็นอะไรที่แจ่มที่สุดเลย โอเคนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย มาชมการโจมตีบ้านนี้กันดีกว่านะครับก็จะเข้ายังไงดีใช่ไหมส่วนใหญ่นะครับผมจะเข้าด้วย Queen Walk ครับทางด้านมุมอาจจะเป็นมุมซ้าย มุมขวา มุมบนมุมล่างนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะเข้ายังไง ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมเองจะเลือกใช้ Queen Walk ที่มีนะครับเข้าไปทางด้านขวามือละกัน แล้วก็จะทำการใช้ Miner หมูป่าไม่ใช่ Miner หมูป่า Miner ล้วนนะครับทางด้านล่างครับทางด้านซ้ายมือ ก็น่าจะได้เยอะเหมือนกันทำการโจมตีเลย ใช้ Baby นะครับแต่ทางด้านบน ปล่อย Queen ลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไป แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับเช็คว่ามีลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำหรือไม่จากนั้น Queen ของเรานะครับก็จะเข้าไปด้านใน ซึ่งผมเดาว่า Queen ของเรานะครับจะเดินไปด้านซ้ายมือ มาดูกันว่าแก้วจะเดาถูกหรือไม่ จะเป็นแก้วกล้าหรือแก้วไก่นะครับโอเคไปด้านซ้ายมือนะครับทำการใช้แม่บ้านลงไปดีไหมก็คิดว่าดีนะครับใช้ได้1ขวด เราไม่มีถังแคนเนาะไม่งั้นนะครับเราขอน้ำยาบ้าอีก1ขวดก็จะอยู่ได้นานขึ้นนั่นเอง จากนั้นนะครับ Queen ของเราจะเข้าไปด้านซ้ายมือ ก็โจมตีบริเวณด้านซ้ายมือนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เก็บน้ำม่วงครับที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ขึ้นที่มานะครับไม่เจออาวุธหนักๆผมว่านะครับเราไม่รอช้าดีกว่าครับปล่อยคิงลงไปด้านล่างซ้ายเลย แล้วก็ทำการใช้ Miner ที่มีนะครับลงไป ทางด้านนี้เลย ก็จะปล่อยไปหมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยปูเดนลงไป ปูเดนของเราก็จะขึ้นที่ไปนะครับโจมตีกับสิ่งก่อสร้างครับที่ฐานของเราทำการโจมตีอยู่ หมายเนื้อเข้าไปนะครับผมเองจะทำการใช้แม่เพิ่มเลือดที่มีลงไปตรงนี้1ขวดเลยละกัน ก็จะฮิวเลือดให้นะครับดูเหมือนว่าป้อม EC กำลังงงครับว่าจะยิงทางไหนดีแช่แข็งไปที่ฐานแคนก่อนเลยเราต้องทำการกำจัดฐานแคนให้ได้นะครับไม่เช่นนั้นงานเข้าแน่นอนปล่อยแม่เพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลยนะครับแล้วก็แช่แข็งไปที่ฐานแคนก่อนเลยนะครับเพราะว่าควีนของเรานะครับไปด้านล่างนะครับแล้วฐานแคนที่มีนะครับมันเป็นมังกรไฟฟ้านะครับแล้วก็บอลลูนเนี่ยแหละคืองานยากของเรานะครับที่เรามาเจอทางสายอากาศนะครับอันนี้คือข้อเสียเลยถ้าว่าควีนของเราไม่เข้าด้านในไม่เข้าไปโจมตีนะครับโอกาสที่จะพลาดก็มีสูงเหมือนกัน ภายในที่นี้ก็คือได้ทรัพยากรน้อยนั่นเองเพราะว่าผมก็ไม่ได้หวังที่จะได้3ดาวนะครับผมขอแค่เราได้ทรัพยากรเยอะๆก็โอเคแล้วนะครับกับการโจมตี มีธนูเหลืออยู่3ตัวนะครับปล่อยไปด้านซ้ายมือ ก็จัดโจมตีเข้าไปนะครับผมเอาระเบิดมานะครับแต่ไม่ได้ใช้เป็นอย่างนี้แหละครับผมชอบพกติดมาด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้ถ้าคุณผู้ชมจะใช้นะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่เปิดกำแพงนะครับให้ควีนเข้าไปด้านในนั่นเองก็จะเป็นอะไรที่ดีทีเดียวตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้3ดาวนะครับ2ดาวก็ไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่าเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ ผมขอปล่อยระเบิดลงไปด้านบนละกัน มังกรไฟฟ้าก็ยังไม่ตายเนาะเราได้มาถึงน่าจะประมาณ 80-85% ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวควีนของเรานะครับทำการโจมตีเข้าไปที่มังกรไฟฟ้านะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านขวามือ ผมว่านะครับเราทำการใช้ skill หายตัวเลยแล้วกันจะได้เสกธนูออกมาช่วยโจมตีคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมเองไม่ใช้ตั้งนานแล้ว <laughs> ก็อย่างนี้แหละครับผมชอบเก็บไว้ใช้ท้ายๆนะครับและสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นั่นเองมาดูกันว่าเราจะได้บ้านหรือเปล่านะครับกับอีก10วินาทีสุดท้ายนะครับการโจมตีคิดว่าน่าจะได้นะครับควีนโจมตีไวเนาะ 0.75 วินาทีใช่ไหมต่อการโจมตี1ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอเค เราได้มา2ดาว 87% นะครับได้น้ำม่วงมาอีกนิดนึงจากทรัพยากรที่ได้นะครับตอนนี้ผมได้ทองคำมาทั้งหมด 390,000 นะครับแล้วก็น้ำม่วงอีก 400,000 นะครับแล้วก็น้ำดำอีก 3,900 รวมกับโบนัสนะครับลีกที่ผมอยู่เป็นแชมเปี้ยน3นะครับก็จะได้โบนัสทองคำและน้ำม่วงอย่างละ 200,000 นะครับถือว่าตอนนี้ผมก็ได้ประมาณ 5-6 แสนนะครับถือว่าไม่เก๊เลยนะไม่เก๊เลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมสูตรที่2กันต่อเลย มาชมสูตรที่2กันต่อนะครับเป็นการใช้เปก้าสแมัชสูตรนี้ก็เล่นได้ง่ายเลยนะครับไม่ยากอย่างใดก็จะเป็นการใช้เปก้าปาหินนั่นเองผมแอบเอาพ่อมดไปด้วยนะครับแต่คุณผู้ชมจะไม่ใช้พ่อมดก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับไปใช้เป็นปลาหินแทนก็ได้เหมือนกันแต่มันก็จะกินน้ำดำเพิ่มขึ้นนั่นเองส่วนน้ำยาที่ใช้นะครับผมเลือกใช้เป็นน้ำยากระโดด2ขวดนะครับคุณผู้ชมอาจจะใช้เป็นน้ำยาแผ่นดินไหว4ขวดก็ได้เหมือนกันถ้าจะขอแทนแคนให้ขอเป็นปลาหิน5ตัวจัก1ตัวและก็รถเจาะกำแพงโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมเปก้าสแม็กกันเลย มาชมการโจมตีกันดีกว่านะครับสำหรับเปก้าสแมัชบ้านแบบไหนที่เหมาะนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองครับผมเหมาะว่าถ้าหากทรัพยากรที่อยู่ด้านในเยอะๆนะครับอยู่ใกล้ๆกันด้านในเยอะๆนะครับจะเป็นสูตรที่เหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าของเรานะครับจะเป็นเปก้าปะหินมันจะทะลุเข้าไปตรงกลางแล้วก็โจมตีบริเวณด้านในได้ดีมากๆเลยแต่ถ้าอยู่กระจายกระจายกันไปนะครับมันอาจจะยากหน่อยส่วนการเข้านะครับผมเองจะเข้าทางด้านที่มีป้อมอินทรีนะครับก็จะอยู่ตรงด้านบนผมก็จะเจาะเข้าไปด้านบนเอง ก็จะทำการใช้เปก้าที่มีนะครับลงไปด้านขวาก่อนเลย1ตัวเป็นการปิดทางเนาะแล้วก็ไปด้านซ้ายมือบน1ตัวจากนั้นนะครับผมเองจะทำการใช้ในแม่กระโดดที่มีลงไปตรงนี้ก่อนเลยก็ซูมเข้าไปนะครับจะได้เล็งแม่นๆเนาะแล้วก็ทำการใช้เปก้าลงไป ปล่อยคิงควีนนางฟ้าลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยปลายหินลงไปหมดเลย จากนั้นก็ทำการใช้ปูเดนลงไปนะครับปล่อยพ่อมดลงไป เพิ่มเลือดไป1ขวดนะครับแล้วก็บ้าไป1ขวดเลยทางเราก็จะเข้าไปนะครับใช้ skill อีโทโทนเลย จากนั้นก็จะทำการใช้ในแม่บ้านลงไป1ขวดเลยนะครับทางเราก็จะพุ่งตรงนะครับเข้าไปตรงกลางโจมตีบริเวณที่อยู่ด้านในได้เป็นอย่างดีทีเดียวอย่างนี้ที่ผมบอกครับก็คือถ้าหากว่าบ้านไหนที่มีทรัพยากรอยู่ตรงกลางเยอะๆนะครับอาจจะเป็นน้ำดำนะครับอาจจะเป็นทองคำเราก็เจาะเข้าไปได้เลย แต่ถ้าคุณผู้ชมอาจจะ advance กว่านี้นะครับอาจจะเอาน้ำแม่กระโดดมาสักประมาณ1ขวดนะครับแล้วก็แผ่นดินไหวอีก4ขวดก็จะเจาะได้ดีขึ้นนั่นเอง ก็ลองเล่นกันดูนะครับกับการใช้เปก้าสแมชนะครับถ้ามีแถแคนเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้นะ3ดาวแน่นอน ก็จำการโจมตีต่อไปนะครับโดยทางด้านล่างนะครับมีเป็นปลาหินนะครับยังคงเหลืออยู่แต่ก็จะตายลงไปเพราะว่ามีป้อม Inferno 5เส้นนะครับที่อยู่ด้านในคือเราทำการใช้ skill หายตัวนะครับซัดเข้าไปที่ทองคำที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับและเปก้าก็เคลื่อนที่มาด้านล่างเนาะโจมตีเข้าไปกับสิ่งก่อสร้างครับก็เรียบร้อยนะครับไม้นี้เราก็ได้มา2ดาว 55% นะครับน่าจะได้ไม่มากไปกว่านี้แล้วนะครับเอ้ยยังได้เนาะก็ได้มาถึง2ดาว 58% นั่นเอง สรุปว่าไม้ที่2นะครับเราทำการใช้สูตรเปก้าสแมนครับได้ทองคำ 460,000 นะครับแล้วก็น้ำม่วงอีก 250,000 นะครับน้ำดำอีก 1,792 หน่วยน้อยไปนิดเนาะเดี๋ยวเรานะครับไปชมสูตรที่3กันต่อเลย สูตรที่3ได้แก่สูตรลาวาลูเนียนถ้าคุณผู้ชมติดตามแก้วกล้ามาตลอดนะครับผมจะแนะนำสูตรนี้ให้เล่นกันนะครับถ้าคุณผู้ชมจะไม่ใช้แทงแคนหรือว่าจะไม่ใช้เครื่องจักรครับที่สำคัญเลยถ้าจะไม่ใช่ผู้กล้าสูตรนี้ก็เล่นได้นะครับกับสูตรลาวาลูเนียนเราจะเอาลาวาไป2ตัวนะครับบอลลูนประมาณ30ตัวนะครับที่เหลือจะใช้เป็นมินเนี่ยนน้ำยาที่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นน้ำยาบ้า4ขวดแล้วก็บอลลูน3ตัวถ้าจะขอถังแคนครับก็ให้ขอเป็นบอลลูน7ตัวนะครับแล้วก็ศิลาจำถล่มจะเป็นอะไรที่เข้าแก๊ปที่สุดเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่น่าจะง่ายนะครับบ้านที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นบ้านที่เอาป้อม Inferno เป็นเส้นเดียวจะเหมาะมากๆเลยถ้าคุณผู้ชมจะใช้สูตรทางฝั่งของลาวาลูเนียนนะครับอย่าลืมเช็คนะครับว่าบ้านที่เจอเป็นป้อม Inferno เส้นเดียวหรือไม่การเข้านะครับก็ไม่ยากเลยผมจะเข้าที่ทางฝั่งที่ป้อม Air Sweeper นะครับมันเป่าไม่โดนอันนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือเป่าไปด้านขวามือล่างเราก็จะไม่เข้าด้านขวามือล่างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป่าไปด้านล่างเหมือนกันฉะนั้นผมจะเข้าด้านซ้ายมือได้ป้อมอินซีด้วยนั่นเอง ถามว่า King Queen จะลงเลยดีไหมก็ได้นะครับอาจจะตัดทางก่อนเลยแต่ผมขอใช้ลาวาลูเนียนก่อนละกันผมก็จะปล่อยลาวาลงไป2ตัวนะครับปล่อยบอลลูนลงไป แล้วก็ปล่อย minion ลงไปนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ปล่อยปูเดนไปทางอากาศครับอย่าลืมปรับไม่เช่นนั้นงานอาจจะเข้าได้นะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปนะครับผมเองจะทำการใช้ skill Eternal Throne ของปูเดนนะครับทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว แล้วก็แช่แข็งไปที่ป้อมด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็น X-Bow Inferno นะครับถือว่าแช่ได้มันเลยทีเดียวนะครับการโจมตี King ของเราปล่อยไปด้านขวามือนะครับโจมตีกับอาวุธนะครับที่อยู่ด้านล่างก็ปล่อยลงไป ดูเหมือนว่าทางเรานะครับที่เป็นบอลลูนจะตายลงไปนะครับก็ได้มาเยอะเหมือนกันคือสูตรนี้นะครับมันเล่นง่ายนะครับเราถ้าไม่ได้อยากปล้นแบบหนักๆมากครับก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับก็ลงธรรมดาเลยนะครับเป็นหน้ากระดานปล่อยลงไปทรัพยากรที่ได้นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าอาวุธที่เราเจอเนี่ยมันยากมากไหมจัดบ้านมาดีหรือเปล่านะครับถ้าแบบบ้านดีนะครับมันอาจจะกันได้ดีเราก็อาจจะโจมตีได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเอง ก็น่าเสียดายนะครับที่บ้านหลังนี้มีทรัพยากรเยอะมากๆเลยนะครับเป็นล้านเลยนะครับแต่ผมเองได้มาเพียงแค่ 600,000 กับ 700,000 แต่เอาจริงๆนะ 600,000 กับ 700,000 มันก็เยอะอยู่ดีเนาะเราก็น่าจะภูมิใจแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูสูตรที่ 4 กันเลย สูตรที่ 4 เป็นการใช้มังกรและแม่สายฟ้านะครับผมแนะนำว่าควรที่จะใช้แม่สายฟ้าเลเวลตันนะครับถ้าไม่ตันของบ้าน 11 อาจจะไม่เหมาะนั่นเองยังไงลองเล่นกันดูก่อนครับว่ามันโอเคไหมก็จะเป็นการใช้มังกร 11 ตัวนะครับบอลลูน 8 ตัวน้ำยาสายฟ้า 9 ขวดครับโจมตีกับป้อมพุได้ 3 ป้อมนะครับแล้วก็มีน้ำยาบ้าน 1 ขวดเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย มาชมการโจมตีบ้านนี้กันดีกว่าครับบ้านที่ผมแนะนำผมจะแนะนำให้โจมตีบ้านที่เป็นป้อม Inferno 5 เส้นนะครับถ้าเป็นเส้นเดียวจะไม่เหมาะเนาะมังกรจะตายลงไปง่ายมากๆเลยอย่างนี้นะครับเราจะเข้ายังไงดีก็ถ้าผมเล่นนะครับผมเองจะตัดทางด้านข้างก่อนเลยผมก็จะทำการใช้ King นะครับลงไปด้านขวามือเป็นการตัดทางเนาะแล้วก็ปล่อย Queen ไปด้านซ้ายมือนะครับส่วนน้ำยาสายฟ้านะครับจะปล่อยตรงไหนบ้าง ผมจะปล่อยไปด้านบนก่อนเลยนะครับที่ป้อม Air Sweeper แล้วก็ป้อมพูนะครับที่อยู่ด้านในจะปล่อยลงไป1 2 3นะครับแล้วก็1 2 3นะครับอีก3คนที่เหลือปล่อยลงไปด้านล่างได้เลยนะครับจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้เหมือนกันขอลงไปด้านซ้ายแล้วกัน ก็ปล่อยลงไปนะครับโอเคจากนั้นครับเราจำการเข้าด้วยมังกรครับก็ปล่อยบอลลูนลงไปเป็นหน้ากระดานครับแล้วก็ปล่อยมังกรเป็นหน้ากระดานลงไป อย่าลืมปล่อยปูเดนลงไปนะครับเป็นทางอากาศแล้วก็จะมีแม่บ้าน1ขวดนะครับก็จะทำการใช้ skill อีทอนโทนก่อนเลยเพราะว่าป้อมอีซีนะครับมันยิงมาถึงจากนั้นก็ทำการใช้ในแม่บ้านลงไป1ขวดเลย บอลลูนมังกรก็ขึ้นที่ไวขึ้นโจมตีได้แรงขึ้นนะครับป้อมอีซีก็จะพังลงไปก่อนเลย ทางเราก็จะเข้าไปด้านในนั่นเองพอถ้าเราเจอป้อมอินโฟ5เส้นนะครับมังกรมันก็พอที่จะอยู่ได้นานขึ้นแต่ถามว่านานได้มากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่นะถ้าเจอป้อมอินโฟนะครับยังไงมันก็ตายลงไปก็อาจจะต้องเล็งนะครับว่าน้ำดำอยู่ตรงไหนเราจะใช้มังกรเจาะเข้าไปด้านไหนได้นะครับหรือว่าเราจะเจาะเข้าไปที่ทองคำน้ำม่วงได้หรือไม่ก็ลองเล่นกันดูนะครับอันนี้ก็จะได้ไม่เยอะมากแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นั่นเอง นี่ก็เป็นสูตรที่ผมเองเอามาฝากกันนะครับตอนนี้เราได้มาแล้ว4สูตรนะครับก็เหลืออีก1สูตรนะครับสูตรต่อไปก็จะเป็นสูตรอะไรเดี๋ยวไปดูกันมาดูมังกรก่อนนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ1 2 3 4 5 ตัวนะครับเหลืออยู่2ตัวตัวเดียว2ตัวนะครับที่อยู่ตรงกลางก็โจมตีเข้าไปที่น้ำดำเนี่ยมันก็จะได้น้ำดำนะครับที่อยู่ตรงกลางแต่มันอาจจะได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าอาวุธมันหนักเหลือเกินเราก็ได้มาทั้งหมด2ดาว 58% นะครับได้ทองคำมา 200,000 น้ำม่วง 180,000 นะครับแล้วก็น้ำดำ 4,818 หยดเดี๋ยวเรานะครับไปชมสูตรสุดท้ายกันต่อเลย มาชมสูตรสุดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นการใช้มังกรไฟฟ้าจำนวน8ตัวนะครับแล้วก็น้ำยาบ้านะครับถ้าคุณผู้ชมจะขอทานแคนผมแนะนำให้ขอเป็นบอลลูนแล้วก็ศิลาจอมถล่มนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย มาชมบ้านนี้กันดีกว่านะครับก็เป็นบ้านที่ง่ายเลยการเล่นมังกรไฟฟ้านะครับก็ไม่ยากนะครับให้ดูบ้านที่เอาสิ่งก่อสร้างนะครับไว้ใกล้ๆกันจะโจมตีได้ง่ายขึ้นนั่นเองเราจะเข้ายังไงดีผมคิดว่านะครับเราจะเข้าทางฝั่งไหนดีป้อม air sweeper นะครับปรับไปด้านซ้ายมือกับทางด้านขวามือนะครับเราอาจจะเข้าด้านขวามือก็ได้นะครับผมว่าเราจะจากด้านล่างไปดีกว่านะครับก็จะทำการใช้ king ไปด้านซ้ายนะครับตัดทางด้านขวาเลยแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป2ตัวนะครับ3ตัว4ตัวปล่อยมังกรไฟฟ้าไปสัก2ตัวละกัน ก็จะเก็บสิ่งก่อสร้างด้านข้างก่อนเนาะแล้วค่อยปล่อยลงไปหมดเลย มังกรไฟฟ้าก็ค่อยๆขึ้นที่ไปนะครับไม่เร่งรีบนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปหมดเลยปล่อยปูเดินลงไปนะครับใช้น้ำแม่บ้านลงไป1ขวดแช่แข็งไปที่ป้อมอินซีก่อนเลย แล้วก็มังกรไฟฟ้าจะเข้าไปนะครับผมเองจะทำการใช้น้ำแม่บ้านลงไป1ขวดเลย เจอมังกรไฟฟ้าที่อยู่ในแคนเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำการแช่แข็งไป1ทีนะครับใช้น้ำแม่บ้านไป1ขวดเลย แล้วก็จะทำการใช้ skill อีโทโทนดีไหมใช้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ปล่อยแม่บ้านลงไปตรงกลางนะครับแช่แข็งไปด้านซ้ายมือ โอเค ถือว่าแคคเด็ดไปได้สวยนะครับ แต่บ้านนี้ก็ไม่ใช่บ้าน 11 โหดๆเนาะ เป็นบ้านที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะได้ประมาณ 70% ผมเดานะ มาดูกันว่าจะได้มากน้อยเพียงใด มังกรไฟฟ้านะครับ ก็ทยอยตายลงไปนะครับ สั่นไหวสั่นไหวเลยนะฮะทำให้มองยากนิดนึง โอเค ก็จะขึ้นที่ไปนะครับ ทางด้านซ้ายมือเรียบร้อยนะครับ มังกรไฟฟ้าของเราเข้าไปได้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ได้มา 2 ดาว 73% นะครับ กับการใช้สูตรมังกรไฟฟ้า ได้ทองคำและน้ำม่วงมาอย่างละ 360,000 นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับสูตรไหนก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ บางสูตรมันอาจจะเหมาะกับการโจมตีน้ำดำนะครับ บางสูตรอาจจะเหมาะกับการโจมตีทองคำน้ำม่วงครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าใช้สูตรไหนแล้ว work แล้วแจ่มนะครับ มาคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมนะครับมีสูตรที่แก้วกล้ายังไม่ได้เล่นในวันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาแชร์มาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ ผมก็จะมาร่วมแจมกันด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับผมเองต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลย อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะเพื่อที่ผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือน แล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ